สวัสดีครับ พบกับแคนอินซีดีไซน์ วันนี้ก็จะมาเล่นอะไรกับกากให้ดูนะครับ
โชว์เหนือโชว์เหนือ
เจ๊เน็ตกากมากเลยกดแท็บดู ไม่มีคนเข้ามาเลย
เออ
มาตรงกลางให้มารวมมาเนี่ย
ฟังไหน
มาตรงจุดเกิดเจ๊บอะ
เจ๊ไปยิงด้วย
ไม่ใช้ตัวเต็มมาก
หมดตัวเต็มแล้วเนี่ย
นี่นะครับนี่คือความกากของแคนเรา
โอ้โห
มีตัวเต็มแต่ไม่ใช้นะครับโอ้ย
เอา
อะไรวะ
ไอ้หอก
เจ๊ไม่ใช้ตัวเต็มวะไอ้เหี้ย
มึงจะฟันกูอะ
กูก็
ตกใจปืนลั่นเจ๊ช่วยด้วย
ไป
อ้าว
เจ๊บลองยืนมองท่านนี้ลองขึ้นสามแยกนี่รู้จักสามแยกปะตรงที่มันเฝ้าตรงนั้นลองยืนเนี่ย รู้จักปะตรงที่มันขึ้นไปอ่ะ
จะ
เออตรงที่มันขึ้นไปลองยืนนี่
เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วเว้ย
จ้า จ้า มองเข้ามาแล้ว ก็ตายไปในพริบตาแล้วครับ
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
ใช่โอ้
อันนี้มันบั๊กนะครับไม่เห็นสัญลักษณ์แคนมันบั๊กนะ
บอกแล้วมันเต็ม
เนี่ยตัวเต็มเลยเนี่ย
เลือด 110เลือด110ใช่ป่ะปอนไหนเอ้ยเจ็บ
110
อันนี้บั๊กนะครับไม่เห็นสัญลักษณ์แคน
โอ้ย
กลัวเลย
ปอนใหญ่ขึ้นเอละ เดี๋ยวไปเดี๋ยวคุมให้ไปเลยไอ้สัตว์ฟ้ามีต้องไป40นัดแล้วไอ้สัตว์
ปอนเหวอฮะ
เดี๋ยวมัน
รู้ตกใจ
บอกแล้วไอ้สัตว์
สะดุ้งเลย
กูบอกแล้ว
สะดุ้งเลย
กูจะคุ้มกันไว้ให้ไงให้มึงวิ่งไป
แล้วมึงจะวิ่งมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวกูสายแทงเองนะ
ไปเอ้ย
มา กูแทงเอง
เฮ้ยอัดคลิปห้ามพูดคำหยาบ
มา โทษครับ หยุดไปครับ
<laughs> หลุ
ครับ
ดไปเยอะเลย
บอลหลัง
ฝังป้อง
อ่า คำหยาบคำหยาบ
เออ
โอ้ยชิบหายแล้วกู
ติดเนียนมาก พอหลังเข้า
Helmet protection.
ไม่โดนเลย
เออ
โอ้
เออ
ไม่รู้กี่ทิศ
มา ลองใช้ MP7 ดูไหมไม่ต้อง
เดี๋ยวรอเติมก่อนเดี๋ยวรอเติมก่อน
แค่เรา
All right, let's move out.
แม่โทรมา แป๊บนึงนะแม่โทรมา
ไม่ได้กินข้าว ข้าวแล้ว ข้าวแล้ว
โทรมาก็ไม่รับเลยค่ะ
ข้าวคุณนี้
บอลใหญ่อย่าเพิ่งบุกเลย
กูบุกแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนบอกมา
อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
หายแล้วกูไอ้สัตว์
มีบีคนหนึ่งอ่ะ
โอ้บอลใหญ่ยิงมันเลือดกูเหลือนิดเดียว เดินขึ้นไปเลย
Headshot.
อะไรวะ
เออ
ว่า เออเก็บไว้ก่อน
ข้าติดซ้ายสูงนี่แหละ
All right, let's move out.
ปัญญาอ่อนใช่ไหม
ใครมึงอะไร
ยังไม่มาเลยลุงอ่ะ
อ้าว
<laughs>
หนูไม่เห็นได้ยินเลย เดี๋ยวไป
โอ้แล้วแค่กินข้าว
เหี้ยไอ้สัตว์
อันนั้นนั่นนั่นไม่ตาย
Headshot.
อย่าให้กูได้มีพวก
ไอ้เจ๊กเอาวิ่งเฉียนมัน
อ้าว ลมแดด
นี่ไง
เอือ
มันกำลังจะเฉียนกูนี่หว่าไอ้สัตว์
<laughs>
เออเดี๋ยวกูหลบทันไอ้เหี้ย
เอาสิ เอาสิเอาสิ
All right, let's move out.
ไม่ธรรมดาครับคนนี้
อ้าว อ้าว อ้าว
กูจะเห็นกู
เยจีวัน
อู้
เอือ
เพื่อนกูตายต่อหน้าต่อตานะครับ
ข้อถาม
กูใช้ไอ้กูจะ
อ๋อ
ประโยคบอกเล่า
เออ
อ้าวตอนไหนตายตั้งแต่ตอนไหนวะ
ตายตะกี้
พอจากนะ
ไอ้เจ๊แม่งใช้ปืนไอ้เหี้ยแม่งใช้ปืนส้มอ่ะเทพทูนี่หว่าเขาเรียกปืนเทพทูเนี่ย
All right, let's move out.
เจ๊มัน
อ้าวกู
อ่อนดอย
เปลี่ยนเป็นอาร์ตตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเติมฉายาและเป็นอาถาวรเลย
เอ
อายไม่ได้มาโขนะแค่อายจัด ไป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 เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ไปไปไปเอาไอ้เหี้ยแล้วมึงโดนอะพ่อมึงเหรอ
ไม่รู้สิอยู่ดีใจก็สั่งมา
ไปไปไปวาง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  เดี๋ยวรอไอ้เออไอ้เหี้ยเนี่ยปืน
วางก่อน
โกงไอ้สัตว์ว่าไง
Bomb has been planted.
แล้วตัวไม่เต็มตัวได้ อ๋อ
Headshot.
ว่าหลังรถ
Chain headshot.
เออ
เอื้อ
headshot ไปตั้ง3 ตัวไอ้2ตัว
เออ
ยิงเป็นแล้วยิงเป็นแล้ว ยิงโอเอเป็นแล้วเว้ย
Okay, let's go.
อีกวินเดียว ตัดสิน
ชื่อไอเดียเอฟ
Fire in the hole!
โดนระเบิดโดนระเบิด
เอื้อ
เอาไงนะ
แพ้แล้วทีมพี่อ่ะ นั่น มะนาว
Headshot. Double kill.
เอื้อ
Headshot.
เอาดิเอาดิแพ้ให้มันรู้ไป
แพ้แล้ว แพ้แล้วตัว
จริงหรือเปล่า
เหลืออยู่สองก็คนกลัวไหม
ตะกี้มา3เก็บหมดอะ
ตัวไม่เต็มไม่เลย
เออจริงหรือเปล่า เออ
เนี่ยอะไรนะ
อ่อนให้เฉย โอ้ยดูไอ้เหี้ยยศดอก
กระจอกทีมกูไอ้เหี้ย
ยศดอกไม่ใช่ปืนใช่แล้วเนี่ย อุ้ยอาร์คซะด้วย
อุ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่เดินไปเอาตัวไปแจกเขาไอ้สัตว์ เอาดิเอาดิ
อ้าวเอาดิ
อ้าวเขาไม่ทำมาละฮะ
ไม่ธรรมดาว่ะ เอาว่ะ แต่ไม่น่ารอดว่ะ
แต่มึงดูแล้วกันมึงบอกเขาไม่น่ารอดอ่ะ
นั่นไงไม่น่ารอดที่ จะโดนหลัง
Blue team win.
เย็ดเป็ด
มาแก้มือไอ้สัตว์ไอ้เจ๊มาอยู่ทีมนี้ ไอ้ตัวเต็มเลย
เรือเป็นซ่า
สัญลักษณ์แคนไม่ขึ้น ทำเวร โอเคเดี๋ยวพักไว้เท่านี้กัน
เจ๊มาเจ๊มา
เจอกันใหม่พันหน้าบ๊ายบาย
1 2 3มา